Smart SME ช่วง เอส เอ็ม อี Talk
สมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ครับในช่วงของ เอส เอ็ม อี Talk วันนี้คุยกับทางสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยนะครับแขกรับเชิญของเราวันนี้คุยเรื่องของ เอ็น อี ซี โครงการเสริมสร้างผู้ประกอบการใหม่ New Entrepreneur Creative นะครับก็มาติดตามดูว่ากิจกรรมนี้เป็นอย่างไรมีที่มาที่ไปและรายละเอียดทั้งหมด กลุ่มไหนจะสามารถเข้าร่วมกิจกรรมกับเราได้นะครับเดี๋ยววันนี้จะคุยกับทางประธานนะฮะ อิสมีนะครับเป็นชื่อของทางกลุ่มนะฮะโดยวันนี้จะคุยกับทางดร.ฐานันท์ วัชโรทยางกูลนะครับคุยกับเรื่องราวของกิจกรรมนี้นะครับว่าใครสามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรมได้และจัดที่ไหนอย่างไรซึ่งตารางอบรมตัวนี้เนี่ยมีทั้งหมด สิบสาม รุ่นด้วยกันนะฮะน่าสนใจพอสมควรคุยกับวิทยากรของเราเลยนะครับดร.ฐานันท์ วัชโรทยางกูลอยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์ครับโครงการนี้เบื้องต้นเนี่ยคุยกับทาง คุณคุณมี่เรียบร้อยแล้วว่ามีกิจกรรมนี้เกิดขึ้นแต่อยากให้อาจารย์ได้ลงรายละเอียดนิดนึงว่าจริงๆเนี่ยโครงการนี้เหมาะกับผู้ประกอบการกลุ่มไหนอย่างไรฮะ
ครับ เอ่อจริงๆแล้วโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่เอ่อถูกสร้างขึ้นมาเป็นหลักสูตรสำหรับ เอ่อผู้ประกอบการใหม่
ครับ
นะครับ ในในเชิงสร้างสรรค์และนวัตกรรม นะครับ บริหารโครงการโดยกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมครับ
ครับ
ครับ
คือกลุ่มผู้
เอ่อร่วมกับทางเอ่อสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ก็โดยสถาบันเพื่อผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ไทยครับ
อืมทำไมกลุ่มผู้ประกอบการใหม่จะต้องเข้ามาอบรมในหลักสูตรนี้ฮะเขาต้องเพิ่มเติมในส่วนไหนถึงจะต้องเข้ามาอบรมฮะ
ครับ
ฮัลโหลอาจารย์ครับ
ครับครับ
สำหรับผู้ประกอบการใหม่ฮะทำไมเขาถึงจะต้องเข้ามาอบรมในหลักสูตรนี้เพราะจริงๆเรามีหลากหลายหลักสูตรอยู่ละเบื้องต้นหลากหลายวิธีการจริงๆนี้ความโดดเด่นเรื่องของการที่เราเติมเต็มข้อมูลให้กับเขาคืออะไรฮะอาจารย์
คืออย่างนี้ครับ ที่มาที่ไปเนี่ย สิ่งสิ่งที่ผมเห็นเนี่ยในในหลักสูตรที่ที่เราเห็นมาเนี่ยเอ่ออันดับแรกเนี่ย เราต้องทราบก่อนว่าโดยสถิติเนี่ย ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เนี่ย นะครับ เอ่ออดีตนะครับ ปัจจุบันสถิติดีขึ้น
ครับ
เปิดร้อยปิดห้าสิบ เหตุผลคือ เอ่อเขาไม่ได้รู้ในเรื่องของ การเป็นผู้ประกอบการทั้งระบบ
อืมครับ
เอ่ออาจจะรู้เพียงด้านใดด้านหนึ่ง เช่น อาจจะคิดว่าผลิตได้ นะครับ ก็จะ เอ่อสินค้าออกมาจำหน่าย โดยที่ไม่ได้มีการตั้งเป้าหมาย ไม่ได้มีการวางแผน ซึ่งซึ่งในหลักสูตรนี้เนี่ยนะครับ เอ่อเราใช้ในเรื่องของ เอ่อ บี เอ็ม ซี นะครับ หรือ Business Canvas เอ่อ Model Canvas นะครับซึ่งเป็นเป็นเอ่อแผนที่ปัจจุบันนี้เป็นที่นิยมมาก
ครับ
เป็นแผนธุรกิจที่ดูเหมือนกับว่ามันจะง่ายๆด้วยกระดาษสามารถรู้ได้ภายในกระดาษแผ่นเดียว
ครับ
ที่ไปเนี่ยมีเอ่อที่มากกว่านั้นกว่าจะประกอบมาเขียนแผนตรงนี้ได้
อืม
นะครับซึ่งเราก็จะได้กูรูผู้เชี่ยวชาญอาจารย์ที่จะมาถ่ายทอดนะครับให้กลุ่มผู้ที่เข้าร่วมสัมมนาเนี่ยได้รับฟังนะครับข้อที่สองก็คือในเรื่องของผมขออนุญาตคำว่าทุกด้านละกัน
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อทรัพย์สินทางปัญญานะครับที่จะต้องมีในเรื่องของเครื่องหมายการค้าก่อนก่อนที่จะสร้างแบรนด์ซึ่งหลายๆท่านนะครับหลายๆสูตรไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้
ครับ
นะครับมีในเรื่องของ Operation Management ทั้งสิบด้านซึ่งเป็นองค์ประกอบคือว่าถ้าเกิดว่ารู้เรื่องนี้นี่ยังไงเนี่ยยังไม่เพลี่ยงพล้ำแน่นอนนะครับคือจะไม่หลุดไปใดด้านใดด้านหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของแผนการเงินอันนี้เราเน้นบัญชีเล่มเดียวนะครับถามว่าเป็นบัญชีเล่มเดียวมีประโยชน์ยังไงมีประโยชน์ในการที่จะเข้าถึงแหล่งเงินทุนต่างๆเนี่ยได้ได้ง่ายขึ้น
ครับ
นะครับในเรื่องของ เอช อาร์ นะครับในเรื่องของทรัพยากรบุคคลหลายคนอาจจะมองว่าอ้าวเพิ่งจะเริ่มต้นนะครับทำงานกันสองคนพี่น้องสองคนสามีภรรยาทำทุกอย่างด้วยตัวคนเดียวใช่ไหมครับตั้งแต่ขายผลิตตลาดเก็บเงินบัญชีว่าทุกอย่างส่งของ
ครับ
แล้วทำไมฉันจะต้องรู้เรื่องในเรื่องของเอ่อทรัพยากรบุคคล
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าถ้าธุรกิจขยายยังไงก็ต้องมีคนเพิ่มก็ต้องรู้เรื่องนี้ก่อน
ครับ
นะครับไม่ใช่พอไปถึงเวลาที่โตแล้วพอถึงเวลาโตบางเออโดยเศรษฐกิจณปัจจุบันโดยธุรกิจณปัจจุบันนี้เนี่ยโดยเฉพาะที่เป็นสตาร์ทอัพบางครั้งโตโดยที่ไม่รู้ตัว
อืม
ถ้าไม่มีการเตรียมพร้อมไว้ก่อนนะครับพอโตบางปุ๊บเนี่ยไปไม่เป็น
อืม มี มีโตแบบไม่รู้ตัวด้วยเหรอครับอาจารย์?
นะครับมีตัวอย่างให้เห็นเยอะนะครับที่เป็นที่เป็นสตาร์ทอัพแล้วพอโตขึ้นมาไม่เป็นสุดท้ายก็ต้องขายให้กับค่ายอื่น
อ๋อ ครับ ๆ
นะครับมีในเรื่องของ digital marketing นะครับซึ่งโครงสร้างทั้งหมดของของหลักสูตรนี้เนี่ยจะมุ่งไปที่การเป็น เอส เอ็ม อี สี่จุดศูนย์
ครับ
นะครับการตลาด สี่จุดศูนย์ ทุกอย่างเนี่ยเราจะเป็น สี่จุดศูนย์ เพื่อรองรับประเทศไทย สี่จุดศูนย์
อืม
นะครับมีในเรื่องแพลตฟอร์มต่างๆแพลตฟอร์มที่เป็น สี่จุดศูนย์ ว่าจะต้องมีอะไรบ้างปัจจุบันที่มันไม่ใช่แค่เอ่ออีคอมเมิร์ซแต่เพียงอย่างเดียวเราจะจะแข่งขันได้
ครับ
ไม่ใช่แล้วครับ
ครับ
นะครับเพราะใครๆก็ทำกันแล้วทำอย่างไรเราถึงจะชนะ
อืม
นะครับมีในเรื่องของกฎหมายหลักประกันทางธุรกิจการเข้าถึงแหล่งเงินเงินทุนที่ง่ายขึ้นช่องทางที่หลากหลายมากขึ้นตลอดจนนะครับเราจะมีทางจาก เอส เอ็ม อี Bank เนี่ยที่จะเข้ามาบอกว่าทาง เอส เอ็ม อี Bank เนี่ยซึ่งปัจจุบันเนี่ยพัฒนาขึ้นมาเป็นธนาคารพัฒนา ผู้ประกอบการวิสาหกิจ เอส เอ็ม อี เนี่ยนะครับจะช่วยเหลืออย่างไรเพราะตอนนี้ธนาคาร เอส เอ็ม อี ไม่แบงก์นี้ไม่ใช่ ธนาคารเพื่อ เอส เอ็ม อี แต่เพียงอย่างเดียวละ
ครับ
จะเป็น partner จะเป็นคู่คิดจะช่วยเหลืออย่างแม้กระทั่งการร่วมทุนต่างๆแล้วก็การ จูงพาเข้า ถึงตลาดหลักทรัพย์ด้วยในอนาคต นะครับ วิทยากร สำหรับหลักสูตรนี้เป็นวิทยากรระดับประเทศทั้งนั้น และสิ่งที่สำคัญคือเป็นวิทยากรที่มีประสบการณ์ของการเป็นเจ้าของธุรกิจมาก่อน
อืม ครับ
จะไม่ใช่ไม่ใช่นักทฤษฎีแต่เพียงอย่างเดียว
ครับ
นะครับอันนี้คือคือจุดจุดแข็งนะครับของของโครงการนี้และก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ย นะครับ มีในเรื่องของระบบพี่เลี้ยง คือสมาพันธ์เนี่ยมีประธานสมาพันธ์จังหวัดอยู่ทุกจังหวัด นะครับก็สามารถที่จะเป็นเป็นเป็นพี่เลี้ยงได้ผู้เข้าร่วมโครงการก็สามารถเป็นสมัครเป็นสมาชิกสมาพันธ์ได้โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่าย
ครับ ครับ
นะครับพอเป็นสมาชิกสมาพันธ์แล้วเนี่ยสมมติอายุไม่เกินสามสิบห้าก็จะไปเข้าในกลุ่มของกลุ่มของ Young เอส เอ็ม อี
อืม
นะครับซึ่งจะเป็นคนรุ่นใหม่ด้วยกันจะจะพูดภาษาเดียวกัน นะครับ แล้วก็จะได้รับรู้ข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆจากภาครัฐและหน่วยงานต่างๆที่เป็นพันธมิตรกับทางสมาพันธ์
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นสสวกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวง พาณิชย์ นะครับหรือแม้กระทั่ง กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในเรื่องของเช่นคูปองนวัตกรรม นะครับเป็นมี มีเงินช่วยเหลือต่างๆสำหรับผู้ประกอบการ นะครับหรืออย่างเซ็นทรัลแลบ การแมทชิ่งคู่ธุรกิจ นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยภายใต้นโยบายของรัฐบาลนะครับโดยท่านรองสมคิดเนี่ยท่านก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องเติบโตจากภายใน
ครับ
นะครับต้องภายในประเทศก่อน พึ่งพาต่างประเทศให้น้อยลง นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในสิ่งที่เราสามารถจะ มา สร้างแมทชิ่งเป็นพันธมิตรด้วยกันช่วยเหลือกันตาม concept ของ พลังของคนตัวเล็กสร้างเศรษฐกิจไทย
ครับ
นะครับก็จะเป็นรูปธรรมที่ชัดเจน
ครับผม
นะครับ
อาจารย์ครับ ครั้งนี้เราจะเปิดโอกาสให้พี่น้อง อ่า เอส เอ็ม อี ของเรานี่แหละ ในผู้ประกอบการรายใหม่เนี่ยเข้ามาตั้งเป้าของเราในยอดเท่าไหร่ฮะ
จริงๆแล้วเนี่ย ในในวันแรกเนี่ยวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์เราเราจะเปิดรับถึงวันที่หกกุมภาพันธ์แล้วก็จะมีการคัดกรอง
ครับ
นะครับรอบแรก จะเชิญเข้ามาเนี่ยนะครับแปดสิบท่าน นะครับ ในแปดสิบท่านเนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับการคัดกรองอีกครั้งหนึ่งเหลือสามสิบห้าท่าน ที่จะเข้ามาในหลักสูตรนี้
อืม ครับ ครับ
นะครับเพราะว่า เอ่อ สิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการที่จะให้ ทั้งสามสิบห้าท่านที่ผ่าน สองรอบเข้ามาเนี่ย สามารถที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจที่ตัวเองทำอย่างแท้จริง
อืม แสดงว่าระยะเวลาการอบรมที่อาจารย์บอกคือเหมือนคัดได้หัวกะทิและเหมือนคนที่พร้อม
คือ
สามสิบห้า รายหรือ สามสิบห้า บริษัทแล้วเนี่ยเข้ามาเรียบร้อยเนี่ยต้องอบรมอยู่กับเราตลอดจนจบโครงการเหมือนแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ครับก็ทั้งหมดสิบวันครับเอ่ออบรมทุกวันเสาร์
อืม ครับ
ครับวันละหกชั่วโมง
อืม
นะครับตั้งแต่โมงเช้าถึงสี่โมงเย็น
ครับ
นะครับแล้วก็เมื่อจบหลักสูตรนี้ทุกท่านจะมีแผนธุรกิจของตัวเอง
อืม
โดยที่ท่านลงมือทำด้วยตัวเองโดยที่มีทางทีมวิทยากรเนี่ยเป็นพี่เลี้ยงให้
ครับ
นะครับท่านสามารถนำไปใช้ได้ ใน กว่าจะได้มา แผนธุรกิจมาตรงนี้เนี่ยเราจะต้องมีการนำเสนอมีการประเมินการวิเคราะห์แล้วก็จะมี feedback กลับว่า ผู้เข้าอบรมเนี่ยในแผนตรงนั้นจะต้องปรับปรุงแก้ไขตรงไหน
อืม
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยบางท่านอาจจะเป็นคนที่ทำธุรกิจเริ่มต้นมาแล้วก็ได้
ครับ
ในระยะหนึ่ง นะครับภายใน หนึ่งถึงสาม ปีแต่ยังไม่แข็งแรง นะ เรามาช่วยกัน นะครับแล้วก็ต่อยอดซึ่งกันและกัน
ครับผม
ครับ
อ่ะสรุปอย่างนี้นะฮะอาจารย์ความหมายก็คือว่า
ครับ
ตอนนี้เราเปิดโครงการแล้วแหละนะฮะอาจารย์บอกพูดถึงเนื้อหาที่น่าสนใจคือตั้งแต่สิบสามเกือบสิบสามหลักสูตรสิบสามสัปดาห์ที่จะต้องเจอกัน
ครับ
เปิดรับสมัครแล้ว
ครับสิบสัปดาห์ครับ
ใช่ไหมอาจารย์
ครับ
สิบสัปดาห์สิบสัปดาห์เจอกันประมาณสัก
ครับ
อ่า มีเปิดอารมณ์ละเปิดรับสมัครละจนถึงวันที่หกกุมภาพันธ์นี้
หกกุมภาพันธ์ครับครับที่ที่ที่สมาพันธ์ครับ
นะฮะ อืมคือเป็นรายใหม่เข้ามาและทำธุรกิจมาถ้าเริ่มต้นมาละ หนึ่งถึงสาม ปีเนี่ยสามารถยื่นได้
ยื่นได้ครับ
อืมนะฮะยื่นเข้ามาก่อนมาเพื่อพิจารณา
ครับ ครับ
แล้วจะมีการเรียกอีกสี่อีกแปดสิบท่านมาคัดเลือก
ครับผม ครับ
หลังจากนั้นคัดอีกเหลือสามสิบห้า
ครับ ครับ
ครับผม
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่ผ่านการคัดกรองเนี่ยถ้าอยู่ในสามสิบห้าท่านเนี่ยท่านท่านผมท่านโชคดีมากเพราะว่า
ซึ่ง อืม
ท่านมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ นะครับ แล้วในตรงนี้เนี่ยผมเรียนเลยว่าเรามีคะแนน
ครับ
ของการเข้าเรียนด้วย
อื
เข้าสัมมนาด้วย
ม ครับ
นะครับเราคิดคะแนนที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับเราถึงจะมอบประกาศสัญญาบัตรให้
อืมครับผม
นะครับ
จริงๆใน
คือ
อ่าครับสุดท้ายฮะ
ผมผมเห็นหลายๆหลักสูตรอันนี้อันนี้ขอนิดนึงสั้นๆ
สั้นๆแล้วฮะ ครับ
บางท่านมาถึงปุ๊บเซ็นชื่อบ่ายกลับ
ครับ
ไม่เกิดประโยชน์ครับเปลืองงบประมาณของรัฐบาลด้วย
อืม ครับผม
งบประมาณต่างๆพวกนี้คือภาษีของเรา
อืม
นะครับโครงการนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเหมือนกันนะครับ
ครับ
แต่ขอให้ท่านคำนึงว่าทุกบาททุกสตางค์เนี่ยมันคือภาษีเราทั้งนั้นของทุกคนของของคนไทยทุกคนที่เสียภาษี
ครับ
นะครับ
จริงๆผมว่าเรื่องของแผนธุรกิจเนี่ยถ้าประสบความสำเร็จจริงเขียนเองเนี่ยเราจะเห็นแบบอย่างชัดเจนบางทีเราไปเหมือนจ้างให้ปรึกษาในการเขียนเนี่ยใช้เงินเยอะนะฮะเขียนเองดีกว่า
ใช่ครับ
เข้าใจระบบมากกว่าวันนี้ขอบคุณนะฮะอาจารย์คุยกันเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวสัปดาห์หน้าหรือยังไงมีโอกาสเดี๋ยวคุยเพิ่มเติมในโครงการนี้เพิ่มเติมนะฮะอาจารย์ครับ
ครับ ครับผม ครับครับ
ขอบคุณ ดรฐานันด้วยนะครับ
ครับครับยินดีครับ
ขอบพระคุณครับ ครับสวัสดีครับนี่คือดรฐานันวัชระ วัชโรทยางกูลประธานอิสมีนั่นเองนะครับนี่คือโครงการที่เชิญชวนรับสมัครนะฮะถึงหกกุมภาพันธ์นี้ที่สมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยและวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับกับ Smart SME ในวันนี้เจอกันได้ใหม่พรุ่งนี้เวลาเดิม สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับวันนี้ผมปิยพงษ์เคนวายพร้อมด้วยทีมงานต้องขอลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังสวัสดีครับ
Smart SME สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี บริษัท People Media Group จำกัด และสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทย